สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็ว่าจะมาถ่ายงัวงามมาสั่นแค่นี้สวนหญ้าเพิ่นตัดออกเหลือแต่ต่อ แต่ก่อนนะสูงสูงเขียวมาก
ไอ้ที่ปล่อยเอามากิน
หญ้าหวาน
ซาเล้งเลย
หญ้าหวานอิสราเอล เขียว
กำลังขึ้นใหม่อยู่เกี่ยวตู้ ขนาด
กำลังขึ้น กำลังโป่งพอดี ฝนว่าสิตกกับบ่ตกนะ มันไปทางอื่นได้ทางสกลนะฝนตก พายุพัด หลังคาล้มใส่รถว่าซั่น
ป้าแต้มพยานเอามันออกบ่แพ้เลย
ซื้อโดโดบ่
ใหญ่ยาว
ยายยาว
โดโด้ สุดหล่อ
ยายยาว จักปีละ
2 ปี 5 เดือนนี่แหละ
2 ปี 5 เดือน 2 ปี 5 เดือนว่าซั่น
ผสมได้แล้วถ้ามันบ่
ผสมได้แล้วบ่
เออผสมได้สี่หาตัวหนึ่งกำลังหาผสม
กำลังหาผสม บ่าวน้อยบ่าวแวงติ
งามคู่อย่างบ่ มีขอติขอหยังสีเสือ หู ทุกอย่าง
งามทุกอย่างบ่ผู้ใดผู้ใด
จักแล้วเบิ่งเอา
เพิ่นบ่ให้อันใกล้ๆทางหลังเพิ่นได้
เจ้าของนี่ย้องขนาดนะเจ้าของ
เจ้าของงองติ ว่าสิไปไกลทางหลังเขาบ่ให้ไปไกล
สอง
ผู้ใดกินอันกินมักสลีข้าวโพด ข้าวโพดสาลี
สนใจทำเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
สนใจทำเป็นพ่อพันธุ์
เป็นวัวสวยงาม
สนใจพ่อพันธุ์นะคะทักมาได้นะคะ
081
081
872
872
3675
3675 ที่ดอนทอยนะคะ
ดอนทอยค่ะดอนทอย
ดอนทอยค่ะ
วัวงาม
ใครอยากมาเบิ่งกันมาเบิ่งได้ค่ะใกล้สิฮอดมื้อตลาดงัวแล้วค่ะ วันจันทร์กับตลาดงัว มื้อนี้ก็วันศุกร์วันเสาร์ที่ยังสองมื้อเนาะ มาเอาก่อนตลาดงัวก็ได้
มาเบิ่งมาส้มมาถามก็ได้
มาเบิ่งมาชม
ราคาก็ค่อยว่ากัน
มาเบิ่งกันค่ะราคาก็ว่ากันติโทรมาได้ค่ะที่เบอร์
ปกติยังบ่ค่อยบ่เปิดหั้นนะบ่ยังคนมาถามก็ยังบ่เคยเว้าเลย
บ่
เออบ่เคยคิดว่าสิขายนะก็เลยช่วงนี้มัน
เอ อติ
อันนั้น เอาบ่อยู่คือหมายความว่ามันโตใหญ่
เอาบ่อยู่ตัวใหญ่หลายเอาบ่อยู่
เฮาแฮงบ่สู้แล้วนะไม่ยิ่ง
ตัวเล็กไม่สู้ติ
ดึงบ่สู้ดึงบ่แพ้
ดึงบ่สู้ดึงบ่แพ้แล้วสันผู้ใดอัน อยากได้อยากไปอยู่นำกะ
เออ
ทักมาได้ค่ะ
เอาไปคุ้มฝูงคุ้ม
เอาไปคุ้มฝูงเนาะใครอยากได้เอาไปอยู่นำกะทักมาได้นะคะ08
คักขนาด เออ เจ้าโดโด้ 081
081
872
872
3675
3675
คุณออนจีลา
ออนจิลาดอนทอยนะคะ
เอาซองเบอร์หรือเบอร์เดียว เบอร์เดียวก็ได้เนาะ
เอาเบอร์เดียวก็ได้ โดโด้บ่ซื้อนะ
โดโด้
เจ้าโดโด้2 ปี
2 ปี 5 เดือน
5 เดือน 2 ปี 5 เดือนโดโด้ ผู้ใดกินอันข้าวโพดข้านล้อเลยหัว เพราะว่าอัน ให้กินนะถ้าบ่ให้กินนะมันจะฟองเนาะคุมบ่ได้ ผู้หญิงตัวเล็กๆวัวตัวใหญ่
ดึงบ่อยู่
ดึงบ่อยู่ผู้ใดอยากได้อันเอาไปคุ้มฝูงกะติดต่อมาได้ค่ะที่ออนจิลาค่ะที่ดอนทอยนะคะ
ก็เลยอยากขาย
เพิ่นเกี่ยวหญ้าอันลงไปขายตลาดอยู่ค่ะ หญ้าเพิ่นก็หลายหลาย
หญ้าหวานอิสราเอล
หญ้าหวานก็มีนะคะ
เดี๋ยวนี้อัน ท่อนพันคนจอง 3,000 ท่อนก็บ่ยังบ่มีเอาไว้หาหน้าฝนพุ่นละ
บ่
เอาช่วงไว้อยู่
หน้าฝนพุ่นละติ
ช่วงหน้าฝน
ปลูกหน้าฝนมันจังบ่ได้หด ปลูกใส่ฝนก็บ่ได้รด
กองสีสันนี่ค่อยปล่อยงัวลงไปเป็น
บ่ปล่อยงัวลงก็สิสั่นนะแต่ก้อนละสูงเท่าไหร่เนาะ
ไม่จะไปไกลมันเลย มันพิษกินไหม
<laughs> กินเนี่ยอยู่ดีๆก็มาหาเนาะโอ้ไปหาดอกมาถ่ายทางหลังมาถ่ายทางข้างพี่นะ
แจ่มขนาด สีสดใสแดง
มาถ่ายทางข้างทางพี่สิดอก
สีแดงสีแดง
แดงเม็ดมะขาม
เม็ดมะขาม ตระกูลนี้สีแดงเบิดตระกูล
ตระกูลนี่ติ
น้องเพิ่น
น้องกับผู้ใดน้อง
น้องก็ท้องแล้ว2 เดือน
โอ้น้องก็ท้องแล้ว
<laughs> 2 เดือน
น้องหัน
อีกตัวหนึ่งก็ท้องคือกัน
โอ้น้องนะ อันนั้นหลานบ่นะตัวนั้น
อันนั้นเพื่อนเอามาใหม่
เพื่อน โอ้เพื่อน
ซื้อมาแต่ตลาดนะ
โอ้น้องเพื่อนก็ท้องแล้วสัน
ท้องทั้งสองตัวนะฮะ
ซื้อมาจากตลาดบ่นะ มีสองตัว
เอาสมตัวหนึ่งหัน KF68
KF68
แล้วก็อีกอันนั้นมัมมี่
โอ้มานทั้งสองเลยบ่หัน
นั่นทั้งสอง
อยู่ในของมานทั้งสองเลยตัวนี้คุมเนาะ เพิ่นกินหญ้าทางในเพิ่นคุมเลยโหดิ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวนี่
บ่าวโดโด
บ่าวโดโดดิ
ไข่ดำนะคะ
บ่าวโดโด ไปทางนั้นเขาบ่ได้ ค่าหายยืนค่าหายหรือยืนใกล้หายเอาหายป้องกัน หายป้องกันไว้ <laughs>
เห็นโตมันคักอยู่
เห็นอยู่ จะไปทางนี้ก็ จะวืดวือมาหาเลยติ บางโอ่งนี่ละ <laughs> บางโอ่งเลย พอได้มาแล้วมันละ โอ้ โอ้โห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 
มันห่าวไปที่ไหน มันห่าวไปที่ไหน
ห่าวแท้
ถ้าลมมาแห้งกระโดดขึ้นมา
คือห่าวแท้บ่โอ้อย่าเด้ออย่าห่าวหลาย
ถ้าลมมานี่กระโดดขึ้นมา
อย่าห่าวหลายอย่าห่าวหลาย
น้ำเนียนส้นบัดยาน
เด้โอ้ เดี๋ยวคุมไม่อยู่เนาะ จะเปลี่ยนเจ้าของแล้วค่ะอยากได้เอาไปอยู่น้ำก็ทักมาได้นะคะ เอาบ่แพ้สันมันยิ่งตัวน้อยๆเอาบ่แพ้ละงัวใหญ่กว่า โอ้ยลมฝนลมพามาเฮ้ยสมพ่อเพิ่น จังดีสะดองค่ะแล้วลมฝนลมพาสิมา พอได้ลมมาแล้ว ฟ้าฮ้องตึงๆก็ซัดสิบ่ แล่นแต่นังดองพ้นนี่ เอาออกจากคอกนะ ตื่นกินบ่อย่าเด้ออย่ามาเด้อ บางโอ่งอยู่ได้นี่ <laughs> บางโอ่ง
ปกติอันข่อยบ่อยากเอามันออกจากคอก
เออ
มันดึงบ่สูง
มันดึงติ อันนี้เดี๋ยวเอาเข่าได้อยู่บ่
ได้
เวลาเอาเข่าหาติ
ถ้ามันกินได้เลย
ให้กิน
มันบ่ค่อยได้ออกมันออกแล้วมันดีใจ
โอ้ออกมาแล้วดีใจหลาย
ห่าง
โอ้ยไปไกลเฮาบ่ได้บางได้แนมพุ่นน่ะ เฮาตีงก็บ่ได้แล้วนี่ฮะว่าสิไปทางหลังเพิ่นสิดอกว่า
จะเบียดเบียด
ไปบ่ได้เต้นดองๆมาหา ไปบ่ได้เต้นดองมาหาไงว่าสิไปเบียดไปทางหลังอ่ะ บ่อยากให้เบิ่งทางหลังเลยเนาะ หางยาว โดโดหางยาว ว่าจะไปทางหลังก็บ่ให้ไปผู้ใดลมพัดมาเรา ว่าสิบ่หาวตื้มบ่โดโด หาวตื้มบ่ สิหาวตื้มได้นี่ ลมแห่งพัดมาพุ่นน่ะลมผล
ต้องขึ้นแต่เปอร์เซ็นต์มาบ้าน
เปอร์เซ็นต์เดียวปอกแป๊กปอกแป๊ก
เปอร์เซ็นต์เดียว
อ้าวปอกแป๊กปอกแป๊ก2 เม็ดแล้วก็ไป
10%
<laughs> ครึ่งเปอร์เซ็นต์นี่แหละ เบี้ยไปทางนั้นเลยอยากขโยงมา อยากขโยงมานะ
ต้องถือค้อนนี่
ฮะ
เราต้องถือค้อนต้องถืออะไร
<laughs>
มื้อนี้หาแกกินยานี่นะ
มื้อนี้บ่
มันมากินเป็นห้ำ มากินห้ำกินหยวกกล้วย
บ่กินหยวกกล้วย
กินได้เบิดหญ้าหวานอิสราเอลนะแห้งเต็ก
โอ้ยอันนี้แห่งเต็กอะไรที่แห่งมักดิ
แห้งมาก
หญ้าหวาน
แต่มากที่สุดก็คือลำมัสลีนี่แหล้ว
บ่ละมักสลี ชอบหลายดิ
นี่
ดิ อันโตมาอยู่นี้ใครแน่ เจ้าของมาอยู่ทางนี้ใครแน่เมื่อกี้นี้มาอยู่ผู้เดียวเรากระโดดใส่
นิ่งอยู่ดิ มันนิ่ง
เปลี่ยนกินบ่พลิกกินบ่
มันคนแปลกหน้า
คนแปลกหน้าวะ คนแปลกหน้านั่นนี่ บ่เห็นกันจะเหือเห็นดิ
สูงนี่ประมาณเท่าใดนี่
สูงบ่ วัดอยู่บ่
155ขึ้น
วัดอยู่บ่
บ่ได้วัดแล้วยันบ่ได้กล้าวัด
บ่กล้าวัดติ
คนเลี้ยงนี่156
156
แต่ว่ามันถ่วมหรือพอดีข่อยฮะ
ท่วมหัว ท่วมหัวอยู่เด้ฮะ
พอดี
ท่วมบ่
ท่วมหัวบ่
ฮะ ต้องยืนทางนอกมันบ่ที่ใด
คือทั้งตูดมันนี่ <laughs> นี่มันมักหยอกแล้วนี่
มันมักหยอกดิ มักหยอกดิ <laughs>
สั่งเลย แหลนทันแล้ว
มันมักหยอกเลยติ
เฮาบ่อยากหยอกมันแล้ว
ว่า บ่อยากหยอกแล้วเฮ็ดติ
ตัวบักใหญ่
ทรงนี้บ่อยากหยอกแล้วเพิ่นบ่แน่บ่แน่เพิ่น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  โอ้ยผู้ใดผู้ใด บ่ได้อยากหยอกแล้วทรงนี้หั่น หยอกบ่แล้ว บ่หยอกแล้วเนาะ ผู้ใด
มันเข้าคันละเขาคันนั้นมันปกติแล้วงัวผู้บ่าวเลย
เออ เออ
มันกำลัง
กำลังหาวติ อย่ากระดองมาเด้อออกจากโอ่งเหรอ <laughs> ออกจากโอ่งเลยนะ อย่าได้อย่าได้ เอาโอ่งเอาโอ่ง <laughs> ลีโอ่ง ลีในโอ่งไงนี่ เอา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  เอา เออ ให้เบิ่งสวดทรงองค์เอวเอาเอาเอาไปใส่มานี่รุ่นระบ่เสือก ฮะ บ่ได้รุ่นบ่ สวดทรงองค์เอว ก็สิได้ให้เบิ่งอัน พอส่ำนี้ก่อนนะคะ จะเข้าคอกแล้วค่ะฝนสิตกแล้วฝนสิมาแล้ว ตักสิมาบ่หรือบ่มาฝนก็นี่หักลมพอปานนั้น แต่หากอันพอแป๊กพอแป๊กเนี่ยบ่พอหลาย เด้ เอา ให้ชมพอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ โอ้หวยป้าตื่นบ่ ขอบพระคุณมากนะคะ โดโด้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เก็บเธอเข้าคอกได้แล้ว เก็บเธอเข้าคอก โดโด เข้าคอกเลยโดโด ไปเลยโดโดพุระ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 เอ้ยดูดิ พุระพุระพุระฟ้า
ว่าอยู่ซื่อๆเด้อ
อือหือ
ไปขอได้
เอาเข้าได้อยู่บ่
อย่าบ่เหยต่างมากเขา ไปเบิ่งมันห่าวเลยนี่
ห่าวแท้ๆให้ผู้ชายเอาเข้าเด้
ลมมามันแห้งห่าว
เนาะแห่งร่มแห่งห่าวเนาะ
ยันดึงมันบ่พอ
ยันดึงบ่แพ้แล้ว เดี๋ยวให้ผู้ชายเอามาเข้า